ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์กันแดดที่ไม่มีผลกับรองพื้นหน่อยครับ
แดดที่ไม่มีผลกับรองพื้นที่ต้องชอบใช้เลยก็คือจะมีตัวนี้
Five, four, three, two, one.
คำถามที่หนึ่งวันนี้นะครับ ถามว่าพวกผลิตภัณฑ์กันแดดจำเป็นไหม
จริงๆ ถ้าเกิดกับเมคอัพเลยอ่ะมันไม่จำเป็นแต่ว่ามันก็ต้องดูแลผิวไงแดดอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยแบบ ต้องใช้ เพราะว่าถ้าถามเมคอัพอะพวกใน makeup base foundation อะไรอย่างเงี้ยมันมีกันแดดให้อยู่แล้วแหละแต่ว่า บางทีมันก็อาจจะยังไม่เพียงพอเนาะค่า SPF อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะน้อยไป
ผลิตภัณฑ์กันแดด เรามีวิธีเลือกซื้อยังไงครับ
ถ้าสำหรับงานเมคอัพค่ะเราก็ต้องดูกันแดดที่ไม่มีผลกับรองพื้นเนาะไม่กวนรองพื้นถ้าเกิดว่าเราลงกันแดดไปแล้วใช่ปะ แล้วเราลงรองพื้นทับอะเรารู้สึกว่าเป็นคราบอย่างเงี้ยเกลี่ยรองพื้นยากอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ากันแดดพวกนั้นอะมีผลกับรองพื้นแต่ถ้าเราลงกันแดดไปแล้วแล้วเราลงรองพื้นลงไปใช่ปะ แล้วรองพื้นนะไม่เป็นคราบเกลี่ยง่ายแล้วก็ทำให้ผิวสวยขึ้นอะก็คือกันแดดอันนั้นอะไม่มีผลกับรองพื้น
ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์กันแดดที่ไม่มีผลกับรองพื้นหน่อยครับ
ผลิตภัณฑ์กันแดดที่ไม่มีผลกับรองพื้นใช่ไหมคะพวกกันแดดที่ไม่มีผลกับรองพื้นที่ต้องชอบใช้เลยก็คือจะมีตัวนี้ คือนี่ใช้จนจะหมดละแต่ว่าตัวนี้ในไทยมัน ไม่มีละก็คืออันนี้มีค่า SPF 40 ใช่ปะแล้วข้อดีของมันคือ มันเป็นเบสด้วยนักเรียนที่มาเรียนอาจจะทุกคนอาจจะรู้ว่าตรงชอบตัวนี้แต่มันก็จะมียี่ห้ออื่นอีกอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น
อ่าฮะ Alliance Skin
เป็นเนื้อ primer ก็คือใช้แทน primer ได้เลยแต่อันเนี้ยจะเหมาะกับคนผิวมันที่แบบต้องการควบคุมความมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยนะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีสีนะแล้วก็มีหลายแบรนด์ ตัวนี้ก็ดีตัวนี้จะ ใช้แทน makeup base ได้เลยมันก็ SPF สูงด้วย50มันก็ช่วยให้เราประหยัดขั้นตอนเราก็ไม่ต้องใช้ makeup base เราก็ใช้ตัวนี้แทนได้ก็ใช้แทนกันแดดด้วยใช้เป็น makeup base ด้วยเพราะว่าเขาจะมีสีมีหลายสีเลยก็เลือกเหมือนรองพื้นเลยเลือกตามสีผิวค่ะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัว glow สำหรับคนที่อยากแต่งหน้าแบบ glow glow ฉ่ำวาวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวนี้ก็จะมีแบรนด์ไทยก็จะมีเป็นมันจะเป็นเนื้อน้ำนมพวกเนี้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับคนผิวมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าระหว่างวันอ่ะมันจะค่อนข้าง oily นิดนึง